ต้นลำไยฮะ ไม่รู้เมื่อไหร่มันติดดอก ยังไม่เคยติดดอกเลย พุ่มใหญ่โตมาก ตอนมาจากเชียงรายมาปลูก หลายปีแล้ว ตอนนี้ก็เกือบ4 โมงแล้วเหลือ5 นาที ต้นทุเรียนนะข้างหน้า หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ดินจอมปลวกตรงนั้นนะมาใส่ ผสมด้วย ปุ๋ยท้องตลาดแล้วก็ปุ๋ยน้ำของกิฟฟารินนะ บริเวณนี้เราก็ได้ตัดกิ่งไม้ไผ่ออก ก็เลยโล่งนะ มองเห็นแหล่งน้ำชัดเจนเลย เช้านี้เราก็ได้ตัดกิ่งไม้ไผ่ออก ไปถึงโน่นแล้ว ให้มันโล่งนะ มองเห็นต้นมังคุดแล้วเนี่ย กำลังแตกใบอ่อนฮะ นี่คือต้น เล็กๆอยู่ ตัดกิ่งไม้ไผ่ออกฮะตัดไม้ต่างๆออกก็เลยโล่งนะ สบายหูสบายตาหน่อย ลำไย มาดูสวนผักอีกที นี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะ ที่เรามาปลูกไว้ตรงนี้ พริกก็ยังสุกแดงอยู่ นี่ก็แตงกวานะ นี่ก็แตงกวา อันนี้ก็ทุเรียนนะเม็ดทุเรียน ขว้างทิ้งนี่มันก็ออกแล้ว 3-4 ต้นนะ1 2 3ประมาณ4 ต้นนะ นี่ลำไยเนี่ย แตงกวาดูเนี่ย ติดลูกอ่อนๆนะ2 ลูกแล้ว เมื่อวานก็ลูกใหญ่ไปกินแล้ว มันกำลังโตฮะ นี่ก็เป็นต้นลองกองนะ นี่ลิ้นจี่นะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยจอมปลวกนะ และปุ๋ยท้องตลาดปุ๋ยน้ำกิฟฟาริน แตกนี่แหละ ลิ้นจี่มีทางนี้อีก2 ต้นนะ นี่ฮะ และนี่ต้นโอ้โหหลังจากใส่ ปุ๋ยของกิฟฟารินไปแล้วนะ ใส่ใบอ่อนนะ กับปุ๋ยท้องตลาดแล้วก็ปุ๋ยดินจอมปลวก ข้างบ้านหลังใหญ่นะ ลำไยนะ นี่ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกัน อยู่ใกล้ๆนี่ก็ยางนาเสริมนะยางนา2-3 ต้น4 ต้นนะบริเวณแนวนี้ นี่ก็เงาะ ลองกองลำไยนะ มะนาว นะตอนนี้ก็ดูรูโล่งหน่อยฮะ เพื่อแดดจะได้ส่องถึงต้นไม้จะได้โตเร็วๆ